น้าสันครับ สันครับ อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ อยู่ครับ
สวยด้วย
สันครับ โอ้ เกือบไซส์เกือบโลครับ โอ้ ตัวใหญ่มากครับ
ยาง
กบยาง D-mo เต็มคอเลยครับ โอ้ อ้วนตับเลยวะ น้าสันสายหมาน หมานอยู่คนเดียว
กัด
ดูเหยื่อหน่อยครับ กบยาง D-mo
สีเขียว
ของน้ารันครับ ฝากติดตามผลงานนะครับ D-mo บ่าวรัน ไทบ้าน ไปดูนะ
แจ๋วเลย
โอเค หมายก็เป็นทุ่งนาเลยครับเนี่ย ทุ่งนาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว สันโดนอีกแล้วครับ
แจ๋วเลย